เดี๋ยวเรานั่งรถยูริคาโม โควิดก็กำลังปิดอยู่ก็เปิดแต่อะไร ก็จะเห็นเทพี
お台場。
อ่ะอันนี้ก็คือสถานียูริคาโมเมะเดี๋ยวเรานั่งรถยูริคาโมเมะกันเป็นรถที่ไร้คนขับนะครับซึ่งในนี้ตอนนี้เมืองไทยก็มีแล้วเหมือนกัน แต่ยังไม่เริ่มวิ่งนะแต่ญี่ปุ่นเริ่มวิ่งแล้วเราก็เอามานั่งกัน เราก็เข้ามาในรถไฟไร้คนขับแล้วเห็นไหมวันนี้คุณนายแม่จะเป็นพลขับ ตอนนี้รถไฟเราก็กำลังถอยหลัง เรากำลังนั่งถอยหลังกันอยู่
ต้นทางนั้นนะ
เนี่ยเราก็นั่งจากสถานีตลาดปลาใช่ปะอีก2สถานีมันก็จะมาสุดเส้นสุดปลายทางแล้วจากที่เรานั่งหันหลังเมื่อกี้จะกลายเป็นว่าเรานั่งหันหน้าไปแล้วเราก็จะแบบกลายเป็นคนขับเลยข้างหน้านี่ก็จะเป็นรางรถไฟเดี๋ยวเรานั่งหันหน้าเข้าไปภาพจะสวยสดงดงามอย่างยิ่ง
เฮ้ยเราเคยมาจาก
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานเรนโบว์บริดจ์ตรงนี้เลย การที่เราจะข้ามไปยังฝั่งโอไดบะเนี่ยเราก็จะต้องนั่งรถข้ามสะพานสายรุ้งหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Rainbow Bridge นั่นเองซึ่งสะพานสายรุ้งเนี่ยเชื่อมต่อระหว่างย่านชิบาอุระกับย่านโอไดบะ ก่อนที่จะขึ้นสะพานเนี่ยมันจะไม่ขึ้นสะพานโดยตรงมันจะต้องมีการมาเลี้ยวเป็นวงกลมและอ้อมขึ้นสะพานตรงนี้ก่อน สะพานนี้จะมีความยาว 798 เมตรและจะมีความยาวระหว่าง2ต่อหม้อ 580 เมตรมีการจราจรทั้งหมด 2 ชั้น ชั้นบนก็จะเป็นทางด่วนหมายเลข 11 ส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะมีอยู่2สายก็คือเป็นสายที่รถวิ่งจะเป็นเส้นทางหลวงหมายเลข 357 แล้วก็ส่วนตรงกลางจะเป็น สำหรับให้รถสายยูริคาโมเมะวิ่งซึ่งตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่ตรงส่วนกลางอยู่จะเห็นว่ามีถนนเลียบข้างของเราเนี่ยทั้งซ้ายและขวาเลย และก็ยังมีทางสำหรับคนเดินหรือว่าขี่จักรยานก็ได้ที่ด้านข้างของชั้นล่าง ถ้าใครต้องการจะขี่จักรยานข้ามทะเลไปยังฝั่งโอไดบะก็สามารถทำได้เช่นกันถ้าใครขึ้นรถลิมูซีนบัสนะครับไปที่สนามบินฮาเนดะเนี่ยทุกคนก็จะได้นั่งรถผ่านสะพานเรนโบว์บริดจ์อันนี้เพราะว่ารถลิมูซีนเนี่ยก็จะขับผ่านสะพานตรงนี้ไปนั่นเลย ถ้าใครเล่นเกมขับเครื่องบินนะครับก็จะเห็นสะพานเนี้ยอยู่ในซีนของเกมขับเครื่องบินในญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งเราสามารถขับเครื่องบินในเกมนะลอดใต้สะพานได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆแต่ก็มีคนบางคนนะครับเคยที่จะทำการขับเครื่องบินจริงๆเนี่ยให้ลอดใต้สะพานนี้แล้วไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาด้วยนะเป็นเครื่องบินพาณิชย์โดยสารซึ่งคนนั้นก็คือเป็น โจรสลัดจี้เครื่องบินนั่นเองและเขาก็พยายามที่จะขับเนี่ยให้มันลอดใต้สะพานได้เนี่ยเหมือนกับในเกมแต่สุดท้ายคือทำไม่สำเร็จนะคือโดนจับก่อน เราก็ลงที่สถานีไดบะก่อน สถานีนี้มันจะมีที่เที่ยวหลายๆที่จะมีห้างแล้วก็มี เทพีเสรีภาพตรงนี้ด้วยติดกับทะเลตรงนี้เลยอันนี้คือสถานีไดบะ สมัยก่อนเนี่ยจากสถานีไดบะเดินไปนิดนึงเนี่ยมันจะมีวีนัสฟอร์ดมีชิงช้าสวรรค์มี โชว์รูมของโตโยต้าแต่ว่าตอนนี้คือเขาทุบทิ้งไปหมดแล้วตอนนี้กำลังรื้อไอ้ ชิงช้าสวรรค์อยู่ด้วย นี่ไงเขากำลังรื้อชิงช้าสวรรค์กันอยู่อันนี้ต่อไปนี้ใครมาเนี่ยจะไม่มีให้ขึ้นแล้วนะ อำลาชิงช้าสวรรค์ที่โอไดบะ แล้วก็วีนัสฟอร์ดอะไรเงี้ยก็คือกำลังทุบทิ้งอยู่ นี่คุณนายแม่บอกว่าเห็นบันไดเลื่อนข้างๆเนี้ยเลยแบบอยากขึ้นมากเพราะมันสูงดีก็เลยอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นแล้วกันอ่ะอันนี้ก็คือเป็น ฟูจิเทเรบินะครับคือสถานีโทรทัศน์ฟูจิ ตรงกลางตรงเนี้ยมันจะข้างในเนี่ยมันจะมีกลมๆด้วยเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปถึงกลมๆกันมันจะเป็นห้องสำหรับดูวิวแต่ข้างในเสียตังค์นะแต่วิวซังมีวิธี การทำให้ไม่เสียตังค์แล้วขึ้นไปตรงนั้นได้ด้วยเดี๋ยวมาดูกัน นี่อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้า โตเกียวไม่ใช่โตเกียวสิฟูจิเทเรบิ เนี่ยเราเห็นลูกกลมๆอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยลูกกลมๆเดี๋ยวเราขึ้นไปจากเรื่องตรงนี้ไปก่อน
ขึ้นบันไดเลื่อน
เราขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้ไปก่อน ข้างในเนี้ยมันสามารถเข้าไปชมสตูดิโอการถ่ายทำทีวีของสถานีนี้ได้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย แล้วดูบันไดเลื่อนเขาเนี่ยเราไม่ต้องก้าวเดินด้วยนะมันมีที่พักบันได แต่จะพักทำไมก็ไม่รู้คือพักแล้วก็ขึ้นไปอีก บันไดเลื่อนนี่ก็สูงสูงแล้วขึ้นไม่สุดสักที นี่อันนี้แล้วก็อยู่ด้านใต้สถานีโทรทัศน์นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนี่เลยลูกๆกลมๆนี่เห็นป่ะ ในลูกๆกลมๆเนี่ยมันจะมีที่ชมวิวอยู่ตรงชั้นนี้แต่ว่าเราจะไม่ขึ้นถึงชั้นนั้นเราจะต่ำกว่าอีกชั้นหนึ่งจะขึ้นได้ฟรี วิธีการขึ้นฟรีนะจ๊ะ ให้มาตรงนี้เลยตรงนี้มันจะมีลิฟต์ขึ้น มาขึ้นลิฟต์ตรงเนี้ย แล้วบอกเขาว่าฉันจะไปทานอาหาร ขึ้นไม่ได้อีกเขาบอกตอนนี้เป็นช่วงโควิดห้องอาหารตรงนั้นก็เลยปิดให้บริการเลยอดขึ้นเลย นี่คือเรากำลังจะไปที่ฟูจิแกลเลอรี่ อยู่ชั้น5แล้วก็ต้องลงบันไดเลื่อนไปก่อนนี่คือบันไดเลื่อนที่คุณนายแม่อยากลงลงไปเลยลงไปเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสตูดิโอถ่ายทำของสถานีฟูจิกัน นี่เกิดหน้าหนาวนะมันจะอากาศเย็นกว่านี้ตอนนี้คือมันหน้าร้อน มันหน้าฤดูใบไม้ร่วงแต่มันก็ไม่ค่อยเย็นมาก ดูลายที่บันไดเลื่อนสิเห็นไหม พอมันกระทบแสงเงาปุ๊บมันเหมือนว่า มีลายวิ่งได้ ตอนนี้สตูดิโอเขาไม่เปิดเนื่องจากโควิดเขากำลังปิดอยู่ก็เปิดแต่อะไรเนี่ยตัวการ์ตูนอันเนี้ยเราก็เลยอ่ะไม่เข้าแล้วกัน อ่ะงั้นเราก็ลงไปข้างล่าง เป็นว่าวันนี้เราก็ไม่ได้เข้ามาในสตูดิโอของฟูจิเทเรบิเดี๋ยวต้องรอให้ไวรัสมันซาลงก่อน แล้วเดี๋ยวเขาคงจะเปิดให้เราเข้าไปเหมือนแต่ก่อนนี้ เราก็ออกจากฟูจิเทเรบิมาด้านหน้าปุ๊บมันก็จะมีลานสำหรับถ่ายรูปเลยเนี่ยลานนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยเห็นมาข้างหลังเนี่ยมันจะเห็นเป็น โตเกียวทาวเวอร์แล้วก็จะเห็นเป็น อันนี้คือโตเกียวทาวเวอร์ใช่ไหมแล้วมันจะมีสะพานเรนโบว์บริดจ์ตรงนี้ด้วยมันจะสวยงามมากๆเหมาะกับการถ่ายรูป อย่างยิ่ง อันนี้เราก็มาช้อปปิ้งในห้างนี่ได้รองเท้าคุณนายแม่มาเลยโอนี้เลยเนี่ยโอนี้หนึ่งคู่เลย ตอนนี้เราก็หิวกันอีกแล้วเราก็มาหาอะไรกระแทกปากกันที่ฟาสต์ฟู้ดนี่ที่ food court ข้างล่าง อ่ะเราอยู่ญี่ปุ่นนะแต่เราก็กินอาหารจีนนั่นแหละอ่ะ เรากิน
เกี๊ยวกุ้งวัน
บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง
ตันเมน
เขาเรียกว่าวันตันเมนเนี่ยแม่บอกอร่อยมากอร่อยมาก นี่และของบิรุซังก็จะเป็นโอโคโนมิยากิของฮิโรชิมานี่เลย โอโคโนมิยากิของฮิโรชิมาความแตกต่างก็คือว่า มันจะเป็นเส้นข้างล่างมันจะมีบะหมี่ข้างล่างนี้ อันนี้เราก็ออกมาเดินข้างนอกห้างแล้วตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นละ บรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นวิวของสะพานเรนโบว์บริดจ์นี่อันนี้ก็คือสะพานเรนโบว์บริดจ์นั่นเอง ตรงนี้เลย
สวย ที่เห็นเทพีเสรีภาพ
อากาศช่วงนี้แบบว่ากำลัง สบายๆเลยไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นไม่หนาว
พ่นควัน
เขาพ่น
ไอ
ไอมันนี่กลางวันมันจะแบบเย็นๆไงพ่นไออะไรพ่นไอน้ำ
นอนโดนกล้อง
นี่เราก็จะเห็นเทพีเสรีภาพ หน้าสะพานเรนโบว์บริดจ์ตรงนี้ พร้อมกับเสียงไอคุณนายแม่ นี่อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศยามโพล้เพล้ของชายหาดที่โอไดบะ ของจริงแสงจะสวยมากๆตอนนี้ในกล้องคือมันปรับความสว่างแบบ เกินความจริงไปหน่อยนึง แต่ของจริงแสงแบบสวยมากๆ
ถ่ายมาเห็นเลย
เนี่ยเห็นเรือด้วยนี่ แสงกำลังดีถ่ายรูปนี่สวยมากๆเลย อันนี้คือ คนเดินมาถ่ายรูปกันแบบโอ้เยอะมากๆเพราะว่าวิวมันแบบ สวยงามมากๆนี่อันนี้ก็คือเป็นฟูจิเทเรบิที่แบบยามค่ำคืนเห็นไหมสวยงามขนาดไหน เรามาถึงโอไดบะทั้งทีเราจะพลาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยสิ่งนั้นก็คือ นี่ห้าง Diversity ที่มีก้านดำนั่นเองเห็นไหมเห็นก้านดำไหมเนี่ยคือก้านดำเห็นไหมก้านดำอันนี้ก็คือตัวก้านดำนะครับขายตั้งหัวจรดเท้า เขาเปลี่ยนใหม่ประจำเลยเนี่ย เนี่ยอันนี้เราก็เดินมาจนถึงนี่เลยอันนี้คือวีนัสฟอร์ดนะครับวีนัสฟอร์ดของเก่า สมัยก่อนเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆตกแต่งเป็นห้างคล้ายๆอิตาลีอ่ะข้างในจะแบบเหมือนเราอยู่อิตาลีแต่ตอนนี้คือเขาเลิกกิจการไปละ ส่วนตรงนั้นน่ะก็คือชิงช้าวสันต์นะชิงช้าวสันต์เขาก็เลิกกิจการแล้วเหมือนกัน เขาบอกว่าต้องคืนพื้นที่นี้เขาจะเอาพื้นที่นี้ไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน หวังว่าทำมาแล้วเนี่ยมันจะตื่นตาตื่นใจมากกว่าเดิม เราก็เดินมาถึงที่รถไฟสายลิงไคนะครับ สถานีโตเกียวเทเลพอร์ตนี่ วันนี้บิวซังก็พาคุณแม่ไปตลอดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เวลากลับบ้านกันละ เดี๋ยววันนี้บิวซังก็จะขึ้นสายลิงไคนะครับปรื้ดจากโอไดบะไปถึงชินจูกุเลยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับปรื้ดเดียวต่อเดียวถึงเลย500 เยน เดี๋ยวคลิปหน้าบิวซังจะพาไปที่ไหน ไปชิมอะไร ไปดูอะไรติดตามตอนต่อไป